สวัสดีครับ กระผมนาย Monchai Ponyiam พื้นฐานการจัดการทรัพยากรเกษตรและสิ่งแวดล้อม ภูมิสารสนเทศ ข้อมูลระยะไกล และการหาพิกัดทางภูมิศาสตร์ วิธีวิเคราะห์ข้อมูลดาวเทียมและโปรแกรมประมวลผล หนึ่ง วิธีวิเคราะห์ข้อมูลดาวเทียม การวิเคราะห์ข้อมูลหรือภาพจากดาวเทียมสำรวจทรัพยากรระยะไกล แบ่งกว้างๆได้สองวิธี คือ การแปลภาพด้วยสายตา และการวิเคราะห์ภาพด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ หนึ่งจุดหนึ่ง การแปลภาพด้วยสายตา Visual Interpretation ความถูกต้องของการแปลภาพด้วยสายตา ขึ้นอยู่กับทั้งศาสตร์และศิลป์ ประสบการณ์และความชำนาญของผู้แปล หากมีความรู้หรือคุ้นเคยกับสภาพพื้นที่นั้นๆ ด้วยแล้ว จะทำให้การแปลภาพมีความถูกต้องและและรวดเร็ว โดยทั่วไปการแปลภาพนั้นอาศัยองค์ประกอบของการแปลที่พอสรุปได้ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ความเข้มของสีและสี Tone and Color ระดับความแตกต่างของความเข้มของสีหนึ่งๆ ขึ้นอยู่กับชนิดของวัตถุ การทำมุมกับแสง ช่วงเวลาและวันของการบันทึกข้อมูลดาวเทียม ตลอดจนการเรียงตัวของวัตถุ เช่น น้ำลึกปรากฏสีเข้ม น้ำขุ่นมีสีจาง ป่าไม้ดิบชื้นมีคลอโรฟิลล์หรือความเขียวมากปรากฏสีเข้ม พื้นที่ปลูกพืชเกษตรจะมีสีจางกว่า เป็นต้น หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ขนาด Size ขนาดของวัตถุที่ปรากฏในภาพซึ่งสัมพันธ์กับมาตราส่วนของภาพที่ปรากฏในรูปของความยาว กว้างหรือพื้นที่ เช่น พื้นที่ทำการเกษตร พื้นที่ปลูกข้าว ปลูกยาง ปลูกปาล์มน้ำมัน ที่มักมีขนาดใหญ่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม รูปร่าง Shape รูปร่างของวัตถุที่เป็นเฉพาะตัวอาจสม่ำเสมอ Regular หรือรูปร่างไม่สม่ำเสมอ Irregular เช่น สนามบิน พื้นที่นาข้าว นากุ้ง คลองชลประทาน และเขื่อนเก็บกักน้ำ เป็นต้น หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ เนื้อภาพ Texture หรือความหยาบละเอียดของผิววัตถุ เป็นผลมาจากความสม่ำเสมอของวัตถุที่รวมกันอยู่ เช่น สวนยางพารา มีเนื้อภาพละเอียดเนื่องจากปลูกด้วยพันธุ์เดียวกัน และปลูกพร้อมกันเป็นผืนเป็นผืนใหญ่ จึงมีทรงพุ่มและความสูงเกือบเท่ากันหมด ซึ่งแตกต่างจากพืชไร่และสวนผสมหรือป่าดิบชื้น ที่มีความหลากหลายของพืชพรรณ เนื้อภาพจึงดูขรุขระ เป็นต้น หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า รูปแบบ แพทเทิร์น ลักษณะการจัดเรียงตัวของวัตถุปรากฏเด่นชัดระหว่างความแตกต่างตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น การปลูกปาล์มน้ำมันที่เป็นแถวเป็นแนวและมีเครือข่ายถนนระหว่างแถว เพื่อการขนส่งทะลายปาล์ม หรือแปลงสมาชิกนิคมสร้างตนเอง ที่ทั่วไปจะรับการจัดสรรที่ทำการเกษตรเป็นแปลงๆ เห็นได้ชัด หรือพื้นที่บ้านจัดสรร เป็นต้น หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก ความสูงและเงา Height and Shadow เงาของวัตถุมีความสำคัญใช้ในการพิจารณาความสูงและมุมของดวงอาทิตย์ เช่น เงาบริเวณเขาหรือหน้าผา และใช้ในการแยกเมฆหากพบเงาสีเข้มที่มีอยู่รูปทรงเหมือนกัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด พื้นที่ Site หรือตำแหน่งของวัตถุที่พบตามธรรมชาติ เช่น พื้นที่ป่าชายเลนต้องอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลน้ำท่วมถึงเท่านั้น ลักษณะที่คล้ายป่าที่อยู่ในเมืองหรือถูกล้อมรอบด้วยเมืองไม่ใช่ป่าสงวน แต่จะเป็นสวนสาธารณะหรือวัดป่า เป็นต้น หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด ความเกี่ยวพัน Association วัตถุบางอย่างมีความเกี่ยวพันกับสิ่งแวดล้อมอื่นๆ เช่น จุดที่ถนนหลายสายมาตัดกันมักจะเป็นชุมชนเมือง บริเวณริมฝั่งแม่น้ำมักพบที่ตั้งของหมู่บ้าน หรือลักษณะที่ปรากฏเป็นเส้นตรง ยาวๆ เข้าสู่ชุมชน มักเป็นสายไฟฟ้าแรงสูงหรือทางรถไฟ เป็นต้น การแปลภาพเพื่อจำแนกวัตถุได้ดีและถูกต้องขึ้นอยู่กับองค์ประกอบต่างๆ ดังกล่าวข้างต้นอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างพร้อมๆกันไป ตามความยากง่ายและมาตราส่วนที่แตกต่างกันไป ซึ่งอาจไม่แน่นอนเสมอไปรูปร่างสีขนาดอาจใช้เป็นองค์ประกอบในการแปลสภาพพื้นที่หนึ่งหรือลักษณะหนึ่ง ส่วนอีกบริเวณหนึ่งของพื้นที่เดียวกันอาจจะใช้องค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งก็ได้ นอกจากนี้ยังจำเป็นต้องคำนึงถึงคุณลักษณะที่สำคัญบางประการประกอบด้วย เช่น หนึ่ง คุณสมบัติในการสะท้อนช่วงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของวัตถุ ซึ่งสัมพันธ์กับความยาวช่วงคลื่นแสงในแต่ละแบนด์ โดยวัตถุต่างๆสะท้อนแสงในแต่ละช่วงคลื่นไม่เท่ากัน ทำให้สีของวัตถุในภาพแต่ละแบนด์แตกต่างกัน ซึ่งเมื่อนำไปสร้างภาพสีผสมจะทำให้ได้สีแตกต่างกันด้วย สอง ความหยาบละเอียดข้อมูลดาวเทียม Image Resolution ที่ใช้ เช่น ดาวเทียม แลนด์แซท ดาวเทียมแลนด์แซท หนึ่ง ระบบ เอ็ม เอส เอส หน่วยที่เล็กที่สุดของวัตถุหรือพื้นที่ ขนาด แปดสิบคูณแปดสิบ เมตร จึงจะปรากฏ หนึ่ง จุดสีภาพ พิกเซล แต่แลนด์แซท ห้า ระบบ ที เอ็ม วัตถุหรือพื้นที่ขนาด สามสิบคูณสามสิบ เมตร จะปรากฏ หนึ่ง จุดสีภาพ เป็นต้น สาม ระยะเวลาของการโคจรกลับมาถ่ายซ้ำ ณ จุดเดิม Revisit ของดาวเทียม เช่น แลนด์แซท ห้า บันทึกภาพบริเวณเดิมทุก สิบหก วัน ทำให้สามารถติดตามการบุกรุกทำลายป่า การเติบโตของพืชตั้งแต่ปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยว ลักษณะการเปลี่ยนแปลงจะมีผลทำให้ระดับสีในภาพขาวดำและภาพสีผสมมีความแตกต่างกัน หนึ่งจุดสอง การวิเคราะห์ภาพจากดาวเทียมด้วยคอมพิวเตอร์ ข้อมูลภาพจากดาวเทียมเป็นข้อมูลเชิงตัวเลข Digital Data เดิมเก็บในรูปแบบ เดิมเก็บในรูปของเทปแม่เหล็กไฟฟ้า ซี ซี ที Computer Compatible Tape หรือเทปคาร์ทริดจ์ ขนาดต่างๆ ปัจจุบันบรรจุในแผ่นบีบอัดข้อมูล ซี ดี หรือ ดี วี ดี หรือใช้ External Hard Disk ในการจัดเก็บข้อมูล ข้อมูลที่อยู่ในรูปดิจิทัลนี้สามารถนำไปวิเคราะห์และประมวลผลด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ ซึ่งแต่ละภาพ จะครอบคลุมพื้นที่แตกต่างตามชนิดดาวเทียม เช่น แลนด์แซท ระบบ เอ็ม เอส เอส และ ที เอ็ม ขนาดภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าคูณหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางกิโลเมตร แต่ละแบนด์ประกอบด้วยจุดภาพพิกเซล or Picture Element ขนาดเท่าๆกันเรียงตัวเป็นเรียงตัวเป็นแถว ไลน์ และแนวคอลัมน์ ขนาดของจุดภาพแตกต่างตามคุณสมบัติของดาวเทียม เช่น ดาวเทียมแลนด์แซท หนึ่ง ระบบ เอ็ม เอส เอส หนึ่งจุดภาพมีขนาดเท่ากับวัตถุจริง แปดสิบคูณแปดสิบ เมตร มีจำนวน เจ็ดจุดห้า ล้านจุดภาพ ต่อหนึ่งแบนด์ ต่อแบนด์ ส่วนดาวเทียมแลนด์แซท ห้า ระบบ ที เอ็ม หนึ่งจุดภาพมีขนาดเท่ากับวัตถุจริง ขนาด สามสิบคูณสามสิบ เมตร มีจำนวน สามสิบห้า ล้านจุดภาพต่อแบนด์ ซึ่งมากกว่า เอ็ม เอส เอส ประมาณ ห้า เท่า ดังนั้นการวิเคราะห์ข้อมูลปริมาณมากจำเป็นต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะแต่ละจุดภาพมีค่าระดับความเข้ม สีเทา ระหว่าง ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า หรือ สองร้อยห้าสิบหก ระดับ การวิเคราะห์ภาพด้วยคอมพิวเตอร์มีหลักคล้ายการวิเคราะห์ด้วยสายตา คือการตรวจดู detection การบอกลักษณะหรือชนิด identification การวัด measurement และการวิเคราะห์ analysis ซึ่งมีขั้นตอนปฏิบัติที่พอสรุปได้ดังนี้ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง การเตรียมข้อมูลเบื้องต้น หนึ่ง การคัดเลือกข้อมูลดาวเทียมในช่วงวันเวลาที่ปราศจากเมฆ และช่วงฤดูกาลที่ต้องการจะศึกษาเช่น ฤดูฝน เป็นช่วงที่พืชมีความเจริญเติบโตดี ข้อมูลภาพช่วงนี้เหมาะสำหรับนำมาจำแนกพืชพันธุ์ แต่ด้วยข้อเท็จจริงที่ช่วงฤดูฝนพื้นที่ส่วนใหญ่จะปกคลุมไปด้วยเมฆ ซึ่งเป็นอุปสรรคบดบังพื้นที่ สัญญาณดาวเทียมชนิดนี้ใช้ในการสำรวจทรัพยากร ไม่สามารถทะลุผ่านเมฆได้ จึงต้องพิจารณาเลือกข้อมูลของฤดูฝนในช่วงวันปลอดเมฆ นอกจากนี้ต้องเลือกแบนด์และจำนวนแบนด์โดยที่มีค่าเข้มของวัตถุในแต่ละแบนด์จะไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูล ที เอ็ม ซึ่งมีจำนวน เจ็ด แบนด์ ดังนั้นการเลือกใช้แบนด์และจำนวนแบนด์ที่เหมาะสมจะช่วยให้การวิเคราะห์มีความถูกต้องมากขึ้นและใช้คอมพิวเตอร์ไม่มาก ส่วนใหญ่จะใช้ สาม หรือ สี่ แบนด์ สอง การแสดงภาพเป็นการเรียกดูจากเทปซึ่งอยู่ในรูปของตัวเลขมาแสดงเป็นภาพในปัจจุบัน การแสดงภาพสามารถแสดงผลออกมาทางจอภาพ โดยการเปลี่ยนค่าตัวเลขในแต่ละแบนด์ที่เดิมจะเป็นภาพขาวดำ ปรับโทนสีแต่ละแบนด์ด้วยแม่สี แดงเขียวและน้ำเงิน แล้วนำมาช่วยทับเข้าด้วยกันทำให้เกิดภาพสีผสมขึ้น Color Composite สำหรับภาพสีที่นิยมใช้คือ ภาพสีผสมเท็จ False Color Composite ซึ่งให้สีพืชพันธุ์เป็นสีแดง หนึ่งจุดสองจุดสอง การปรับแต่งข้อมูลให้สมบูรณ์ก่อนการวิเคราะห์ Pre-processing เป็นกระบวนการสร้างภาพกลับคืน Image Restoration หรือปรับปรุงข้อมูลที่มีข้อบกพร่องในคุณสมบัติต่างๆให้มีความถูกต้องตรงตามความเป็นจริงและให้มีความละเอียดชัดเจนตามเป้าหมาย เพื่อเตรียมพร้อมในการวิเคราะห์ต่อไปประกอบด้วย หนึ่ง การแก้ระดับความเข้มสีเทา Radiometric Correction การปรับแก้ระดับสีเทาที่อาจผิดพลาดจากอุปกรณ์บันทึกภาพหรือจากมุมแสงอาทิตย์ หรือจากการแพร่กระจายพลังคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าผ่านชั้นบรรยากาศ ทำให้ได้ข้อมูลครบสมบูรณ์ขึ้น และยังรวมถึงการปรับค่าข้อมูลบริเวณเดียวกัน แต่บันทึกในต่างวันต่างฤดู ให้อยู่ในระดับความเข้มใกล้เคียงกันเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ร่วมกันภายหลัง สอง การแก้ความผิดพลาดเชิงเรขาคณิต Geometric Correction ปรับแก้ความคลาดเคลื่อน บิดเบี้ยวของภาพเนื่องจากความผิดพลาดของอุปกรณ์บันทึกภาพหรือการโคจรของดาวเทียมขณะบันทึกข้อมูลโดยอาศัยจุดโยงยึด Ground Control Point ข้อมูลจะถูกอ้างอิงให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องตามระบบพิกัดทางภูมิศาสตร์ หรือพิกัด ยู ที เอ็ม ของแผนที่ทหารในการปรับแก้ สาม การเน้นคุณภาพข้อมูล Image Enhancement การปรับปรุงค่าระบบ การปรับปรุงค่าระดับความเข้มสีเทาของข้อมูลโดยการเลือกวิธีเน้นคุณภาพให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้ข้อมูลใหม่ตามที่ต้องการศึกษา เพื่อช่วยเพิ่มความถูกต้องยิ่งขึ้นในการวิเคราะห์ โดยทั่วไปนิยมใช้วิธียืดความเข้มสีเทาเดิมอยู่ในช่วงแคบๆ ให้กระจายกว้างขึ้นโดยเชิงคณิตศาสตร์จึงทำได้หลายวิธี เช่น หนึ่ง Linear Contrast Stretch เป็นการขยายพิสัย Range ของค่าความเข้มสีเทาเดิมให้มีค่ามากยิ่งขึ้นตามสมการเส้นตรง สอง Histogram Equalization เป็น Non-Linear Contrast Stretch โดยการกระจายค่าความเข้มสีเทาให้เป็นการกระจายแบบปกติ คือให้จำนวนจุดภาพในแต่ละค่าความเข้มมีจำนวนใกล้เคียงกัน สาม Piecewise Stretch การขยายค่าความเข้มสีเทาเฉพาะช่วงที่ต้องการให้ขยายออกไป ทำให้ได้ข้อมูลชัดเจนเฉพาะช่วงที่ต้องการ สี่ สี่ Rationing Image การหาอัตราส่วนระหว่างแบนด์โดยนำค่าความเข้มของแบนด์มาหารกับอีกแบนด์หนึ่งในแต่ละจุดภาพเดียวกัน เช่นนะสมการ Vegetation Index เท่ากับวงเล็บ ที เอ็ม แบนด์สี่ ลบ ที เอ็ม แบนด์สาม วงเล็บหารด้วยวงเล็บ ที เอ็ม แบนด์สี่ บวก ที เอ็ม แบนด์สาม วงเล็บ ภาพที่ได้ใหม่สามารถเน้นเฉพาะพืชพันธุ์ให้มีความแตกต่างจากพื้นที่อื่นๆได้ ห้า Principal Components Transformation พี ซี ที เทคนิคการเน้นภาพโดยอาศัยการเปลี่ยนแปลงค่าระดับสีเทาของการสะท้อนแสงที่มีค่าซ้ำซ้อนกัน เพื่อสร้างภาพใหม่มีขนาดของข้อมูลลดลง และได้ภาพที่มีข้อมูลรายละเอียดครบถ้วน และมีคุณภาพเด่นชัดขึ้น เช่น ภาพ พี ซี ที สาม ของระบบ เอ็ม เอ็ม เอส ให้รายละเอียดความแตกต่างของป่าชายเลนและป่าบกได้ชัดเจน หก Color Composite Image การทำภาพสีผสมจากภาพดาวเทียมสามารถทำได้โดยการนำภาพจากดาวเทียมขาวดำสามช่วงคลื่นใดๆ มาผสมเป็นภาพสีผสมให้รายละเอียดข้อมูลต่างๆชัดเจนกว่าภาพขาวดำ โดยสามารถทำได้ทั้งภาพวันที่เดียวกัน Single Data Image และภาพจากดาวเทียมหลายวันหรือหลายปี Multi-Date Multi-Date Image รวมทั้งภาพจากดาวเทียมต่างกัน โดยต้องปรับแก้ไขจุดพิกัดตรงกันก่อนการซ้อนทับ Superimpose ข้อมูลเช่น การผสมภาพสี ที เอ็ม แบนด์ห้า แบนด์สี่ และ พี แอล เอ หรือ อาร์ จี บี ให้รายละเอียดของพื้นที่นากุ้งอย่างชัดเจน หนึ่งจุดสองจุดสาม การประมวลผลข้อมูล Image Analysis เป็นขั้นตอนการจำแนกประเภทข้อมูลจากภาพดาวเทียม ที่โดยทั่วไปมี สอง วิธีการคือ หนึ่ง Unsupervised Classification การจำแนกประเภทข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์โดยอาศัยค่าสถิติของการสะท้อนแสงช่วงคลื่นแสงวัตถุ ต่างๆ โดยไม่ใช้ข้อมูลภาคพื้นดิน ช่วยในการจำแนกเรียกว่า Clustering สามารถกำหนดจำนวนกลุ่มประเภทข้อมูล การจำแนกวิธีนี้มักใช้กับพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยวิธีนี้ทำได้เร็ว แต่ระดับความถูกต้องมักไม่น่าพึงพอใจ สอง Supervised Classification การจำแนกประเภทข้อมูลโดยอาศัยพื้นที่ตัวอย่าง Training Area การสุ่มข้อมูลที่เป็นตัวแทนภาคพื้นดิน ลักษณะต่างๆที่ปรากฏในภาพจากดาวเทียม เพื่อนำไปใช้ในการคำนวณค่าสถิติ ค่าเฉลี่ย มีน ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน Standard Deviation ค่า Covariance Matrix ของแต่ละประเภท ข้อมูลค่าสถิติดังกล่าวเป็นค่าตัวแทนสำหรับการจำแนกประเภทข้อมูลของพื้นที่ทั้งหมด ซึ่งยังแบ่งการจำแนกประเภทข้อมูลได้อีกหลายแบบ เช่น หนึ่ง Minimum Distance to Means Classifier การจำแนกประเภทข้อมูลโดยพิจารณาค่าสะท้อนช่วงคลื่นของแต่ละจุดภาพที่มีความห่างน้อยที่สุดจากค่าจุดศูนย์กลางค่าเฉลี่ยของแต่ละประเภทข้อมูล สอง Parallel Classifier การจำแนกประเภทข้อมูลโดยผู้ประมวลผลเป็นผู้กำหนดช่วงผันแปร Variance ของประเภทข้อมูลจากค่าสะท้อนช่วงคลื่นต่ำสุดและช่วงสูงสุด ภายในพื้นที่ข้อมูลตัวอย่างแต่ละแบนด์ สาม Maximum Likelihood Classification การจำแนกประเภทข้อมูลโดยพิจารณาค่า Mean Square และ Covariance Matrix ของข้อมูลแต่ละประเภท โดยตั้งสมมติฐานว่าแต่ละประเภทข้อมูลมีการกระจายแบบปกติ Normal Distribution แล้วคำนวณค่าความน่าจะเป็น Probability Probability ของแต่ละจุดภาพว่าถูกจำแนกในประเภทข้อมูลใด โดยทั่วไปวิธีนี้ให้ความถูกต้องมากที่สุดเป็นที่นิยมมากที่สุด แต่มีข้อเสียคือ ใช้เวลานานกว่าวิธีอื่น หนึ่งจุดสองจุดสี่ การปรับ หนึ่งจุดสองจุดสี่ การปรุงแต่งข้อมูลหลังการวิเคราะห์ Post Processing การตกแต่งผลการจำแนกประเภทข้อมูลให้มีความถูกต้องยิ่งขึ้น โดยใช้การกรองข้อมูลอีกครั้งก่อนนำเสนอ เพื่อให้ได้ข้อมูลถูกต้องตรงตามความเป็นจริงเช่น มักพบความผิดพลาดบ้างเล็กน้อยของการวิเคราะห์ข้อมูล ที่มักปรากฏป่าชายเลนปะปนในป่าดิบชื้นบนที่สูง ซึ่งข้อเท็จจริงเป็นไปไม่ได้ หรือการจำแนกพื้นที่ป่าดิบชื้นอยู่กลางเมือง ซึ่งเป็นไปไม่ได้เช่นกัน เพราะน่าจะเป็นสวนสาธารณะหรือวัดป่ามากกว่า จึงควรมีการปรับแต่งข้อมูลบ้างเล็กน้อย เช่น การกรองข้อมูล Filtering การลบข้อมูล Spot Deleting เป็นต้น ขั้นสุดท้ายของกระบวนการจำแนกประเภทข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์ ได้แก่การเอาผลลัพธ์ออกมาในรูปแบบ การเอาผลลัพธ์ออกมาในรูปของแผนที่ ตามมาตราส่วนที่ต้องการ ส่วนประกอบที่อยู่ในรูปตารางแสดงเปอร์เซ็นต์ หรือพื้นที่ของแต่ละประเภทของทรัพยากร ตลอดจนผลการประเมินความถูกต้องของการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อแสดงค่าความถูกต้องรวม Overall Accuracy และค่าสัมประสิทธิ์ เค พี Kappa Coefficient ที่จะเป็นตัวแปรชี้ถึงความน่าเชื่อถือของผลการวิเคราะห์ข้อมูลในการพิจารณาเลือกการวิเคราะห์ข้อมูลดาวเทียมไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีแปลข้อมูลด้วยสายตาหรือด้วยคอมพิวเตอร์ ก็ตามทั้งสองวิธีต่างก็มีข้อดีและข้อเสียต่างกัน การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยความด้วยคอมพิวเตอร์ที่ดูเหมือนจะสะดวก ง่ายรวดเร็ว นั้นความจริงไม่ใช่เสมอไป การที่เลือกวิธีใดวิธีหนึ่งหรือทั้งสองวิธี ขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์วัตถุประสงค์ขอบเขตการศึกษา ขนาดพื้นที่ศึกษาข้อมูลที่จะใช้เครื่องมือที่จะใช้ในการวิเคราะห์ ขีดความสามารถของบุคลากรกับการใช้โปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลที่ยุ่งยากมาก ตลอดจนงบประมาณและระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษา เป็นต้นจากประสบการณ์ มีความเห็นว่า ในบางสถานการณ์เช่น งานสำรวจเพื่อการรังวัดพื้นที่ขนาดใหญ่ๆ มากๆ ระดับจังหวัด ระดับประเทศ ควรใช้การแปลด้วยสายตา แล้วแปลงข้อมูลเป็น Digital Data ภายหลังจะเหมาะสมกว่า เพราะต้องใช้ระบบคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่มากๆ ใช้งบประมาณและบุคลากรมาก ส่วนการวิเคราะห์ที่ค่อนข้างละเอียดสูง เช่น งานวิจัยเฉพาะพื้นที่เล็กๆ ถ้าปัจจัยดังกล่าวข้างต้นพร้อม การวิเคราะห์ด้วยคอมพิวเตอร์ก็นับได้ว่าเหมาะสมดี ฐานข้อมูลดาวเทียมในประเทศไทย สำหรับประเทศไทยหน่วยงานของรัฐที่ได้ดำเนินกิจการสถานีรับสัญญาณและให้บริการข้อมูลดาวเทียม แลนด์แซท เจ็ด ดาวเทียม ไอ อาร์ เอส ขีดหนึ่ง ซี และ ไอ อาร์ เอส ขีดหนึ่ง ดี และดาวเทียมราดาร์ซัทหนึ่ง แก่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ทั้งในและต่างประเทศ คือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน สทอพ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ Geoinformatics and Space Technology Development Agency หรือ จิสด้า หรือกองสำรวจทรัพยากรธรรมชาติด้วยดาวเทียม เดิม ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ถนนพหลโยธิน เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หนึ่งหมื่นเก้าร้อย รหัสไปรษณีย์ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย โทรศัพท์ วงเล็บ หกหกสอง วงเล็บ เก้าสี่ศูนย์ หกสี่สองศูนย์ ขีดเก้า แฟกซ์ วงเล็บ หกหกสอง วงเล็บ ห้าหกหนึ่ง สามศูนย์สามห้า สอง โปรแกรมประมวลข้อมูลดาวเทียม ซอฟต์แวร์ที่ทำงานบนระบบจัดการที่เป็น Unix DOS Windows เอ็น ที สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์เครื่องมือ เช่น Manual Digitizing Scanner จี พี เอส Photogrammetric Mouse Goggles ซอฟต์แวร์สามารถที่จะทำการวิเคราะห์เชิงพื้นที่ได้แก่ Image Processing Image Analysis Network Analysis Surface Analysis Map Analysis Function ตัวอย่างเช่นซอฟต์แวร์ หนึ่ง อี อาร์ ดี เอ เอส สอง อี เอ เอส ไอ สแลช พี เอ ซี อี สาม Intergraph สี่ ไอ ดี อาร์ ไอ เอส ไอ ห้า อี อาร์ Mapper หก อี เอ็น วี ไอ และ เจ็ด ที เอ็น ที เอ็ม ไอ พี เอส นะครับบางส่วนจากภูมิสารสนเทศข้อมูลระยะไกลและการหาพิกัดทางภูมิศาสตร์ เอกสารการสอนชุดวิชา พื้นฐานการจัดการทรัพยากรเกษตรและสิ่งแวดล้อม สาขาวิชาส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กระผมนาย Monchai Ponyiam สวัสดี